สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คือโลกของสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ย โอ้โห มันหลากหลายจริง ๆ ตั้งแต่ปลาในทะเลลึก นกบนฟ้า หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เราคุ้นเคยกันดี วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะครับ ว่านักวิทยาศาสตร์เขาจัดกลุ่มสัตว์พวกนี้ยังไงบ้าง มี 5 กลุ่มหลักๆ ที่น่าสนใจมากๆเลย เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจลักษณะเด่นๆ ของแต่ละกลุ่ม ว่าอะไรทำให้พวกมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนั้น
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ งั้นเริ่มที่กลุ่มแรกสุดเลย พวกปลา fishes นะครับ พวกนี้คืออยู่แต่ในน้ำเลย
ใช่ค่ะ ถือเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มแรก ๆ เลย อาศัยในน้ำ หายใจด้วยเหงือก มีครีบ แล้วส่วนใหญ่ก็มีเกล็ดปกคลุมร่างกาย
เหมือนจะเบสิก แต่จริง ๆ ก็มีความต่างกันอีกใช่ไหมครับ
อืม ใช่เลยค่ะ หลักๆ ก็แบ่งตามโครงสร้างกระดูกเลยนะคะ มีปลากระดูกอ่อน พวกฉลาม กระเบน อันนี้โครงสร้างจะยืดหยุ่นกว่า กับอีกกลุ่มใหญ่คือปลากระดูกแข็งค่ะ เช่นปลาทู ปลานิลที่เราเห็นบ่อยๆ กลุ่มนี้คือพบมากที่สุด ประสบความสำเร็จในน้ำมากๆค่ะ
ครับครับ แล้วพอวิวัฒนาการต่อมามีกลุ่มไหนที่เริ่มแบบพยายามจะขึ้นมาบนบกบ้างครับ
กลุ่มนั้นก็คือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ พวกกบคางคก หรือว่าซาลาแมนเดอร์ พวกนี้เหมือนเป็นก้าวแรกๆของการขึ้นบกเลย
แต่ก็ยังไม่เต็มตัว100%ถูกไหมครับ เห็นว่าชีวิตยังผูกกับน้ำอยู่
ถูกต้องค่ะ คือวงจรชีวิตเขามีสองช่วง ตอนเป็นตัวอ่อนหรือลูกอ๊อดเนี่ยก็ยังอยู่ในน้ำ หายใจด้วยเหงือกเหมือนปลาเลย พอโตขึ้นมาถึงจะมีปอดหายใจบนบกได้ แต่ผิวหนังเขาก็ยังบางๆ ชื้นๆนะคะ ต้องอาศัยช่วยหายใจด้วย
อ๋อแล้วเรื่องไข่ล่ะครับ
ไข่ก็ยังต้องวางในน้ำค่ะ เพราะไข่ไม่มีเปลือกแข็งหุ้มกันแห้ง เหมือนยังต้องพึ่งพาน้ำอยู่มาก โดยเฉพาะตอนสืบพันธุ์
เข้าใจแล้วครับ เหมือนยังก้ำกึ่งๆ เนาะ แล้วกลุ่มที่แบบปรับตัวอยู่บนบกได้จริง ๆ จังๆ เลยคือกลุ่มไหนครับ
ต้องยกให้สัตว์เลื้อยคลาน reptiles เลยค่ะ กลุ่มนี้ถือว่าปรับตัวเก่งมาก อยู่บนบกได้ค่อนข้างสมบูรณ์
พวกงู จิ้งจกเต่า จระเข้อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ลักษณะเด่นคือผิวหนังจะแห้ง หนา มีเกล็ดแข็งๆ ช่วยกันน้ำได้ดี แล้วก็หายใจด้วยปอดตลอดชีวิตเลย ไม่เหมือนพวกสะเทินน้ำสะเทินบก
อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาอยู่บนบกได้ดีขนาดนั้นครับ
การวางไข่ค่ะ นี่คือแบบนวัตกรรมสำคัญเลย สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยวิวัฒนาการให้ไข่มีเปลือกแข็งหุ้ม หรือที่เรียกว่า amniotic egg
อ๋อ ไข่เปลือกแข็ง
ใช่ค่ะ เปลือกแข็งนี่มันช่วยป้องกันไม่ให้ไข่แห้ง เหมือนมีแหล่งน้ำส่วนตัวให้ตัวอ่อนข้างใน ทำให้วางไข่บนบกได้เลย
สุดยอดเลย ไม่ต้องกลับไปวางไข่ในน้ำแล้ว
ถูกต้องค่ะ เนี่ยแหละคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้สัตว์เลื้อยคลาน กระจายตัวไปบนบกได้กว้างขวาง
โห ไข่เปลือกแข็งนี่เปลี่ยนเกมจริง ๆ แล้วจากสัตว์เลื้อยคลานก็มีอีกกลุ่มที่พัฒนาต่อไปจนครองท้องฟ้าได้เลยก็คือ นก birds
ใช่แล้วค่ะ นกนี่พิเศษสุดๆ เพราะเป็นกลุ่มเดียวเลยที่มีขน feathers ปกคลุมร่างกายค่ะ
ซึ่งขนเนี่ยช่วยทั้งเรื่องบินแล้วก็รักษาอุณหภูมิร่างกายด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เชื่อกันว่าขนวิวัฒนาการมาจากเกล็ดของบรรพบุรุษสัตว์เลื้อยคลาน นอกเหนือจากขนแล้ว โครงกระดูกเขาก็พิเศษ คือมันกลวงทำให้ตัวเบา
อ๋อ กระดูกกลวงนี่เอง
ค่ะ แล้วก็มีระบบหายใจที่มีถุงลมช่วยอีก ทำให้ได้ออกซิเจนเยอะ เหมาะกับการบินที่ใช้พลังงานสูงมากๆค่ะ
น่าทึ่งมากครับ แล้วกลุ่มสุดท้ายที่เราจะคุยกัน คือกลุ่มของพวกเราเอง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม mammals
ค่ะ กลุ่มนี้ก็มีลักษณะเฉพาะที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ตัวเมียจะมีต่อมน้ำนม mammary glands เอาไว้ผลิตน้ำนมเลี้ยงลูกอ่อน อันนี้คือไม่มีในกลุ่มอื่นเลยนะคะ
เป็นที่มาของชื่อกลุ่มเลยเนาะ mammals มาจาก mammary glands
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีขนแบบเส้นผม hair fur ปกคลุมร่างกาย ส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลือดอุ่นเหมือนนก แล้วก็มีกล้ามเนื้อกระบังลมช่วยหายใจทำให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีมาก
และในกลุ่มนี้เองก็ยังมีความหลากหลายมาก ๆ อีกใช่ไหมครับ ไม่ได้มีแค่แบบที่ออกลูกเป็นตัวอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ แบ่งย่อยๆ ได้อีก 3 กลุ่มเลยนะคะ คือมีพวกที่ยังออกลูกเป็นไข่อยู่เลยอย่างตุ่นปากเป็ด ตัวกินมดหนาม แล้วก็มีพวกมีถุงหน้าท้องไว้เลี้ยงลูกอ่อนอย่างจิงโจ้โคอาล่า
ออสเตรเลียเยอะเลยพวกนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดคือพวกที่ออกลูกเป็นตัว แล้วตัวอ่อนเจริญในมดลูก มีรก หรือ placental mammals อย่างพวกเรามนุษย์ สุนัข ช้าง หรือแม้แต่วาฬในทะเล
ครับครับ ซึ่งการที่เลี้ยงลูกด้วยนม มีสมองที่พัฒนาดีเนี่ยทำให้ปรับตัวเก่งมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ มีพฤติกรรมที่ซับซ้อน การดูแลลูกอ่อนอย่างใกล้ชิดก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประสบความสำเร็จ กระจายไปทั่วโลกได้ขนาดนี้
โห พอไล่เรียงกันมาทั้ง 5 กลุ่มแบบนี้ ตั้งแต่ปลาสู่สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลานนก แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เห็นภาพการเดินทางของชีวิตที่มันแบบน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ จากการอยู่ในน้ำหายใจด้วยเหงือก มาสู่การขึ้นบก หายใจด้วยปอด จากไข่ไม่มีเปลือกในน้ำสู่ไข่มีเปลือกบนบก แล้วก็มาถึงการมีน้ำนมเลี้ยงลูก
แต่ละก้าวของการปรับตัวนี้มันสุดยอดจริง ๆ
ค่ะ มันคือการเปิดความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ให้กับสิ่งมีชีวิตทำให้เกิดความหลากหลายที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีความสำคัญต่อระบบนิเวศมาก ๆ นะคะ
จริงด้วยครับ ก่อนจะหมดเวลาอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับ จากที่เราคุยกันมาเนี่ย การที่แต่ละกลุ่มมีเส้นทางวิวัฒนาการที่ต่างกัน พัฒนาลักษณะเด่นเฉพาะตัวขึ้นมา มันส่งผลต่อบทบาทของพวกมันในระบบนิเวศยังไงบ้าง แล้วความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มต่างๆ เนี่ย มันสำคัญต่อภาพรวมของโลกเราแค่ไหน
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ลองนึกภาพตามดูนะคะว่า ถ้าสมดุลนี้มันเสียไป กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหายไป มันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ยังไงต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ทั้งหมด รวมถึงพวกเราด้วยค่ะ